ทุกคนครับ วันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพาไปดูรีวิวการติดตั้งจริงใช้งานจริงของปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่มีราคาถูกที่สุดประหยัดที่สุดในบรรดาปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ทั้งหมดนะครับนั่นก็คือปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ตัวนี้เลยนะครับเป็นปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ใช้แผงโซล่าเซลล์น้อยมากครับใช้แผงโซล่าเซลล์เพียงแค่สองแผงเท่านั้นเองครับ
ลูกค้าของพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับ โดย สั่งซื้อปั๊มน้ำมาปีนี้ก็เข้าปีที่สามนะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เรื่องของการทำงานมีแดดมีน้ำใช้นะครับ ทุกท่านใช้แค่สองแผงเป็นรุ่นประหยัดที่สุดนะครับ
ปั๊มรุ่นนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับใช้แก้ปัญหานะครับให้กับคนที่อยากจะนะครับประหยัดไฟอยากได้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ในราคาที่ประหยัดตังค์ที่สุดงบน้อยที่สุดครับต้องปั๊มรุ่นนี้เลยนะครับใช้แก้ปัญหาได้แน่นอนเพราะว่าราคาครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์พร้อมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะครับและนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับยังนะครับใช้แก้ปัญหาสำหรับคนที่นะครับเพิ่งเริ่มต้นเพาะปลูกนะครับอาจจะมีพื้นที่เพาะปลูกเยอะนะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราเพิ่งลงต้นไม้ใช่ไหมครับมีพื้นที่ในการลงต้นไม้เพียงแค่หนึ่งไร่สองไร่นะครับเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขยายมาเป็นห้าไร่สิบไร่ก็นะครับสามารถใช้ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาดหนึ่งนิ้วรุ่นนี้ได้เลยครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่หมีจะพาไปสอนวิธีการอ่านสเปค label ของปั๊มนะครับว่ามีวิธีการอ่านยังไงกันบ้างครับไปดูกันเลยครับทุกคนครับนี่ก็คือ label ของปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับมีวิธีการอ่านค่าง่ายๆเลยนะครับทุกคนเริ่มต้นกันจากตรงนี้ก่อนนะอ่าทุกคนดูนะครับนี่คือโมเดลของปั๊มเห็นไหมครับ เอช ดี นะครับตรงนี้นะครับก็ เอช ดี ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า Handuro นะครับอ่ะขยับต่อมานะครับทุกคนครับเลขหกนะครับตัวเลขหกตรงนี้นะครับก็คือปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ให้ปริมาณน้ำอยู่ที่ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงหรือว่า หก คิว นั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นเลขสามสิบตรงนี้ก็คือ Head ของปั๊มปั๊มรุ่นนี้นะครับมี Head นะครับสามสิบนะครับอ่านะครับอ่าแล้วต่อมานะครับเป็นตัวเลขสี่สิบแปดโวลต์สี่สิบแปดโวลต์ก็คือปั๊มรุ่นนี้ใช้นะครับโวลต์ของแผงขั้นต่ำนะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับปั๊มรุ่นนี้ก็เหมาะกับการนะครับต่อแผงโซลาร์เซลล์แบบอนุกรมสองแผงนั่นเองนะครับและต่อมาครับเป็นตัวเลขห้าร้อยห้าสิบวัตต์ก็คือปั๊มรุ่นนี้นะครับมีขนาดห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวเลขตรงนี้ทุกคนนี่คือนะครับขนาดของท่อออกแล้วก็ท่อส่งของตัวปั๊มนะครับอยู่ที่หนึ่งนิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ตารางข้างล่างทุกคนเห็นไหมตารางข้างล่างนี้ก็คือตารางบอกปริมาณน้ำหลังจากที่เราใช้ปั๊มรุ่นนี้ไปแล้วนะครับก็ทุกคนไปแปลค่าแปลความหมายเอาครับไม่ยากครับเอาตารางน้ำไปศึกษาได้นะครับและนี่ก็คือ label ของปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับไม่ยากเลยนะครับอ่ะพี่หมีนะครับอ่านโมเดลแล้วก็แปลให้หมดแล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับพี่หมีจะมาสรุปให้ฟังนะครับเรามี checklist ให้ อ่ะทุกคนครับและนี่ก็คือ checklist นะครับ วิธีการใช้งานของปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด หนึ่ง นิ้วนะสำหรับคนที่สนใจนี่เลยแคปหน้าจอ checklist ได้เลยนะครับอ่ะ checklist นี้ครับจุดเด่นของปั๊มหอยโข่งขนาด หนึ่ง นิ้วตัวนี้นะครับก็คือเป็นปั๊มที่มีราคาถูกสุดประหยัดสุดในบรรดาปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ทั้งหมดเรียกว่าปั๊มประหยัดงบนั่นเองนะครับตัวปั๊มนะครับเป็นปั๊มรุ่นขนาด หนึ่ง นิ้ว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้านะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์สองแผงต่อแผงแบบอนุกรมปั๊มรุ่นนี้เหมาะกับการนำไปใช้ในพื้นที่เพาะปลูกขนาดพื้นที่เท่าไหร่นะครับอ่ะก็คือขนาดพื้นที่นะครับ checklist เขียนไว้ให้ละประมาณ หนึ่ง ไร่ถึง สาม ไร่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเพาะปลูกนะครับยังลงต้นไม้ไม่เยอะนะครับเพิ่งเริ่มลงในเฟสแรกก็เอาปั๊มนี้ไปใช้ก่อนได้เลยนะครับขนาด หนึ่ง ไร่ถึง สาม ไร่นะครับปริมาณน้ำที่ได้นะครับปั๊มนี้ให้ปริมาณน้ำอยู่ที่ หก คิว หรือว่า หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะและหลายๆคนจะต้องมีคำถามมาถามเลยนะครับว่าปั๊มหอยโข่งนะครับหย่อนลึกหรือว่าดูดลึกนะครับต่อท่อดูดได้ยาวสุดเท่าไหร่ทุกคนครับปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ทุกรุ่นทุกแบบทุก head นะครับท่อดูดลึกสุดได้อยู่ที่ หก เมตรถึง แปด เมตร ไม่เกิน แปด เมตรนะนะครับและก็ส่งขึ้นแทงได้ไม่เกิน หก เมตรนะครับหรือว่าส่งขึ้นเนินสูงได้ไม่เกิน หก เมตรนะสำหรับปั๊มหอยโข่งนะครับนี่ก็คือนะครับตัว checklist ของปั๊มหอยโข่งนะการส่งไกลของปั๊มรุ่นนี้นะครับปั๊มรุ่นนี้ส่งได้ไกลอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ถ้ามีเนินระยะก็อาจจะลดลงมาบ้างแต่สำหรับคนที่นะครับต้องการส่งไกล สองร้อยห้าสิบ เมตร สามร้อย เมตร สามร้อย กว่าเมตรขึ้นไปอ่ะก็เดี๋ยวเลือกเป็นปั๊มอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นนะครับปั๊มหอยโข่งรุ่นใหญ่ขนาดท่อออก สอง นิ้วนะครับรุ่นขวัญใจมหาชนพวกนั้นจะส่งได้ไกล สามร้อย เมตรเลยนะครับอ่ะแต่สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดนะพื้นที่นะครับในการเพาะปลูกอยู่ที่ หนึ่งไร่ถึงสามไร่ก็ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนี่ก็เยอะละนะครับต่อมาครับเปิดสปริงเกอร์นะครับได้กี่หัวนะปั๊มรุ่นนี้ถ้าแบ่งโซนเปิดนะจะเปิดได้พร้อมๆกันอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ หัวนะครับและถ้าเกิดว่าวันนี้เราลงต้นไม้ไปสัก หนึ่งร้อย ต้นนะครับเราก็อาจจะแบ่งเป็น สี่ โซน ห้า โซนนะครับอ่าต่อมาครับมินิสปริงเกอร์นะมินิสปริงเกอร์ถ้าแบ่งโซนเปิดนะครับก็ได้โซนละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หัวถ้าเราปลูกต้นไม้สัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ต้นก็แบ่งโซนเปิดเอาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปั๊มรุ่นนี้นะครับมีระบบตัดน้ำเองอัตโนมัติกรณีที่นะครับท่อดูดเสียนะครับหัวกะโหลกของปั๊มเสียนะครับน้ำแห้งปั๊มจะปิดเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็การรับประกันนะครับหนึ่งปีเต็มโดยโรงงานเฮนเดโลไทยแลนด์และนี่ก็คือ checklist นะครับของปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นนี้นี่เองครับทุกคนครับเอาครับต่อไปครับพี่หมีจะมาสอนวิธีการติดตั้งปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวขึ้นคู่มือการติดตั้งให้ก่อนนะครับทุกคนสำหรับคนที่สนใจอยากติดตั้งปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองดูคลิปพี่หมีจบปุ๊บนะครับติดตั้งเองได้เลยนะนะครับอันนี้คือคู่มือการติดตั้งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับทุกคนง่ายๆเลยนะครับปั๊มเนี่ยนะครับมันจะมีช่องต่ออยู่สองช่องด้วยกันก็คือหนึ่งเลยนะครับเราเอาสายไฟนะครับของปั๊มนะครับซึ่งเป็นสามสายนะครับ ยู วี ดับเบิลยู เอาไปใส่ที่กล่อง control ของปั๊มก็จะมีช่องเสียบ ยู วี ดับเบิลยู เหมือนกันนะครับนี่ก็คือสายไฟปั๊มใส่กล่องแล้วนะหลังจากนั้นเอาสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์ก็คือสีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบไปใส่ที่กล่อง control แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์สองแผงนั้นเอาปลั๊กตัวผู้ตัวเมียเสียบเข้าหากันนะครับก็คือต่อแผงแบบอนุกรมนั่นเองทำเพียงแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเรามีเบรกเกอร์หน่อยเอาเบรกเกอร์มาคั่นนิดหนึ่งยกเบรกเกอร์ปุ๊บปั๊มติดปั๊มทำงานเลยถ้ามี surge กันฟ้าผ่าก็เอาใส่เข้าไปได้นะครับมันจะมีแพ็กเกจสำหรับตู้คอนเทนเนอร์กันฟ้าผ่าด้วยอันนี้ก็คือมีอุปกรณ์ครบชุดเลยนะเอาละครับทุกคนครับและนี่ก็คือคู่มือการติดตั้งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราแจกคู่มือแล้วเราก็มีสายด่วนช่างประจำตัวลูกค้าดูแลหลังการขายให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเอาละครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวอย่างนะครับ คุณลูกค้าของเรานะครับ ซึ่งนะครับสั่งปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นนี้ไปติดตั้งด้วยตัวเองเลยดูคลิปพี่หมีจบปุ๊บติดตั้งเองได้เลย และใช้มานานถึง สาม ปีแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยครับทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านกับผมสุทนสิริปัญญานะครับ เป็นเกษตรกรปลูกสวนผสมผสานปลูกฝรั่งกิมจูแล้วก็กล้วยหอมทองประทุมนะครับได้เป็น ลูกค้าของพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับโดย สั่งซื้อปั๊มน้ำมาปีนี้ก็เข้าปีที่สามนะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเรื่องของการทำงานมีแดดมีน้ำใช้นะครับทุกท่านใช้แค่สองแผงเป็นรุ่นประหยัดที่สุดนะครับ จากตรงนี้นะครับไปถึงหน้าสวนสุดสวนเลยนะครับก็ใช้ระยะระยะ ความไกลนี่ระยะความยาวก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับทุกท่านสระก็เป็นขนาด หนึ่งงานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปั๊มนะครับทุกท่าน นี่นะครับทุกท่านปั๊มขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ที่ใช้มา ปีนี้เข้าปีที่สามก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ ปั๊มทำงานได้ดีปกติเยี่ยมนะครับท่อทางดูดได้รับ คำแนะนำจากทีมงานของพี่หมีนะครับเป็น ท่อทางดูดขึ้นมาสองนิ้วนะครับ จ่ายไปตรงสวนฝรั่งนะครับ วันนี้ก็จะให้ดูน้ำที่ให้กับต้นฝรั่งสวนฝรั่งนะครับ นี่เป็น กล่องควบคุมนะครับกำลังทำงานปกติครับ โวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าจุดหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนฝรั่งนะครับ เป็นการใช้น้ำ ปั๊มน้ำแฮนดูโรขนาดหนึ่งนิ้วนะครับของพี่หมีโซล่าเซลล์ นี่คือท่อหลักนะครับเราก็จะจ่ายให้กับฝรั่งนะครับ แดดมีน้ำมานะครับทุกท่าน ยาวไปโน่นเลย ก็จะแบ่งจ่ายเป็นล็อกๆนะครับ สำหรับเกษตรกรผู้มีงบน้อย <laughs> ขออภัยนะครับความแรงของน้ำ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทุกท่าน ก็จะจ่ายให้กับฝรั่งแบบนี้นะครับ หัวจ่ายน้ำ แบบ สี่สิบห้า องศานะครับ ไปนู่นเลยนะครับจากตัวปั๊มมาถึงจุดนี้ สุดขอบกอไผ่ที่ทุกท่านเห็นโน่นก็ระยะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับทุกท่าน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับทุกคนครับและนี่ก็คือรีวิวการติดตั้งจริงใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ คุณลูกค้าเจ้าของสวนนะครับ ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ส่งคลิปมาให้นะครับ ทีมงานพี่หมีนะครับ พี่หมีก็ได้มาลงคลิปเอาไว้ให้ดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะปรึกษานะครับ ว่าเจาะบ่อบาดาลแล้วจะต้องเลือกใช้ปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นไหนดี ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง head ปั๊มเท่าไหร่ดีนะครับ พิมพ์คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือใครสะดวกครับนี่เลยครับ แอดไลน์มาเลยครับ พิมพ์คอมเมนต์แอดไลน์มาปรึกษาได้เลยนะครับ ทุกคำถามจะมีทีมงานมาช่วยกันตอบนะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอ อี ซี Band นะครับ พี่หมีขึ้นหน้าจอ คิว อาร์ Code ไว้ให้สแกนได้เลยนะครับ หรือใครสะดวกนะครับ โทรศัพท์โทรศัพท์มาปรึกษาได้เหมือนเดิมนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ใครอยากมาเที่ยวอยากมาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับโชว์รูมพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราพี่หมีเปิดโชว์รูมมาแล้ว สิบ ปีด้วยกันนะครับให้บริการคุณลูกค้ามาอย่างยาวนานมากครับแวะมาเที่ยวที่โชว์รูมได้เรามีสอนติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ฟรีทุกคนเลยแวะมาเลยนะครับแวะมาเที่ยวได้เลยนะครับเอาละครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ